เราไปที่
ค่ะ
บูธต่อไปนะครับ สวัสดีน้องเขมนะครับ เดี๋ยวน้องเขมแนะนำตัวแล้วก็เล่าถึงผลงานให้เราฟังสักนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวสุนิตกร หนองโคสิจินดาค่ะสำหรับงานศิลปนิพนธ์ครั้งนี้นะคะ ก็จะแบบเป็นในส่วนของบัตรคำค่ะ เพื่อ
ครับ
เสริมพัฒนาการของเด็กที่มีพัฒนาการที่ล่าช้านะคะ จากการสำรวจค่ะ เพราะว่าในยุคสังคมปัจจุบันค่ะ ผู้ปกครองนะคะมักจะใช้เครื่องมือสื่อสารเนี่ยค่ะสอนเด็กทำให้เด็กอาจจะมีพัฒนาการที่ล่าช้ากว่าปกติค่ะ ก็เลยจัดทำในส่วนนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ
ก็จะเป็นบัตรคำนะคะที่เป็นกีฬาค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบสามารถสแกน
ครับ
AR เป็นข้างหลังได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ
ครับ
ก็จะเห็นเป็นตัวการ์ตูนของพวกเราเป็นตัวการ์ตูนแต่ละกีฬานะคะ
ว้าว ครับ
ก็จะมีการแสดงท่าทางแล้วก็เป็นความรู้เบื้องต้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นกล่องของเล่นนะคะ ที่สามารถนำมาจับคู่กับตัวของบัตรคำเพื่อให้เด็กเนี่ยได้มีจินตนาการมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
ครับก็เป็นการนำสื่อแบบเก่าแบบที่เราเล่นกันกับสื่อปัจจุบันนี้มาประยุกต์รวมกันนะครับ เพื่อให้มีความน่าสนใจมากขึ้น แล้วก็ช่วยในการพัฒนาการของเด็กๆนะครับ ขอบคุณน้องเขมนะครับ น่ารักมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ